ເຊິ່ງວັນນີ້ເຮົາຈະໄປວິເຄາະ ແລະໄປເບິ່ງຂໍ້ມູນຄ່າວໆ ກ່ອນທີ່ວ່າທັງສອງຈະໄດ້ຊົກກັບນັກມວຍໄທນະ ໄປເລີ່ມຕົ້ນກັນທີ່ຄູ່ຂອງນ້ອງເບຍກັນກ່ອນເນາະ ຈະເປັນລຸ້ນນ້ຳໜັກ ຫ້າສິບສອງ กิโลกรัม ซึ่งไฟที่ล่าสุดเนาะ น้องเบียร์ก็สามารถเอาชนะน็อกทางด้านเหลี่ยมเพชรเล็กซิดเสียล่าเนาะ ในการแข่งขันมวยลาวไฟ สองพันยี่สิบสี่ รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ซึ่งเพิ่นก็ได้เพิ่มน้ำหนักมาตีในรุ่นน้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม ใน ONE ลุมพินีเป็นไฟทำอิฐ ส่วนว่าคู่แข่งก็คือทางด้านมาวินนะ ไฟล่าสุดก็ขึ้นชกในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะ ขึ้นชกกันในเดือนเดียวกันนะ เพราะว่าน้องเบียร์ก็เอาชนะทางด้านเหลี่ยมเพชรเล็กไปเดือนพฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะ ส่วนว่าทางด้านมาวินก็สามารถเอาชนะน็อกทางด้านลีเซเย่นะ นักมวยจากไต้หวันไปนะ ในยกที่สามนะ ก็ถือว่าทั้งสองคนมันเอาชนะน็อกไปเนาะไฟล่าสุด แต่ว่าทางด้านน้องเบียร์จะได้ชกในมวยลาไฟ ส่วนว่าทางด้านมาบินชกในมวย ONE ลุมพินีเป็นไฟทำอิฐที่ผ่านมาจะมีประสบการณ์หนึ่งไฟนะหลายกว่าทางด้านน้องเบียร์นะ ซึ่งว่าทางด้านเพจของประสิทธิ์พิมพ์น้อยนะ แอดจะเอิ้นอาจารย์ก็แล้วกันเนาะ เพราะเพิ่นได้มีการรายงานความเคลื่อนไหวทางด้านมวยเนาะ แต่ละมวยกันเลยนะ เพิ่นมีความเคลื่อนไหวมีประสบการณ์มีการเรียนรู้หลายเนาะ เพิ่นก็มีการวิเคราะห์มาว่านะ เพิ่นเป็นเพจจากไทยนะ วิเคราะห์ออกว่ามาบินจะพบกับทางด้านน้องเบียร์นี่นะ แยกออกมาเป็นข้อๆเนาะ ตามความเห็นของแอดมินเองเนาะ เพิ่นก็ว่าถูกผิดบ่เกี่ยวเนาะ ต้องได้นี่เป็นการวิเคราะห์ซื่อๆเนาะ อนุญาตให้ทักทางได้นิดหน่อยเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้รายงานมานะ หนึ่งเป็นความพร้อมเนาะ ทั้งคู่เตรียมตัวมาดี การฝึกซ้อม ความถี่ในการชกของทั้งสองคนเหมือนพอๆกัน ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ เพิ่นให้มาเนาะ คือการประสบการณ์นี่เนาะ ความพร้อมนี่นะ สองก็จะเป็นความสดเนาะ นักมวยทั้งคู่เหมือนอยู่ในอายุใกล้เคียงกัน เพิ่นก็ให้มาเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะ สามจะเป็นระยะการชกก็คือช่วงนะ ช่วงการชกนะ ความสูงมันช่วงอก ขุบห่าง ความหนาบาง มัดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆมันให้ หกสิบ สี่สิบ นะ ก็คือให้ทางด้านมาบิน หกสิบ น้องเบียร์มันเป็นห้องนะ สี่สิบ สี่จะเป็นประสบการณ์ในการชกในแบบมวยไทย และก็การชกแบบมวยนวมเล็ก ก็มีประสบการณ์ในรายการเนาะ จะเป็นเพิ่นให้มาเป็น หกสิบ สี่สิบ ให้ทางด้านมาบิน หกสิบ น้องเบียร์ สี่สิบ จะเป็นห้องทางด้านน้องเบียร์นะ การได้เปรียบในน้ำหนักนะ ต้องรอทาการสั่งน้ำหนักในไวๆนี้นะ ก่อนจะขึ้นชก ก็คือทั้งสองเป็นเดินทางฮอดประเทศไทยกันแล้วเนาะ จะมีการสั่งน้ำหนักในมือต่อไปนะ เพิ่นให้อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ หกจะเป็นการอาวุธมวยนะ มาบินจะได้ความหลากหลาย ส่วนว่าน้องเบียร์จะได้หมัดหนัก เพิ่นให้มาเป็น ห้าสิบห้า สี่สิบห้า ให้มาบิน ห้าสิบห้า น้องเบียร์ สี่สิบห้า นะ มาเบิ่งที่เจ็ดกันในความทนทาน ความแข็งแกร่ง ความอึด ความทนทาน การป้องกันพอๆกันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ รูปร่างมันสูสีกัน ผลสรุปมาดังนี้นะ มาบินโอกาสชนะ ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนว่าน้องเบียร์เป็นโอกาสชนะ สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าติดตามในมือแข่งขันกันตื้มเนาะ น้องเบียร์จะเป็นห้องเนาะ อัตราการชนะ ส่วนว่าน้องเบียร์มัน
เอาน้องโอขอบใจหลายๆโอ้ส้มเซยส้มเซยได้กันไปเลย
สาวปลายปีนะก็ยัง มีอนาคตสดใสอยู่ทางนั้นน้องเบียร์นะยัง สดใหม่อยู่นะก็
What a crazy round.
คือเป็นนักมวยที่ว่าเล่น กีฬามวยสากลมาก่อนเนาะเป็นนักกีฬาทีมชาติส่วนใดทีมมวยสากลส่วนใดในลาวเฮาก็ได้แชมป์ไปหมดแหละกวาดไปหมดเนาะส่วนว่าไปในเวทีระดับอาเซียนอาซีเนี่ย
First round knockout. มีความรู้สึกใดๆน้องโอที่ได้ อ่า ลื่นน้องเบียร์จากเป็น
ก็
อ่า
ยังเข้าดีที่สุดเหมือนเข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะ
ผู้แชมป์ ในรุ่นหกสิบห้ากิโลกิโลกรัมแล้วก็ได้หนึ่งหนึ่งน็อกเอาท์ในครั้งนี้มีความรู้สึกใดๆในครั้งนี้
ก็ถือว่ามวยสากล ถือเป็นโดดเด่น ก็ถือว่าจะเปลี่ยนมาตีมวยลาวนะก็ถือว่าผลงานโดดเด่นนะคว้าแชมป์มวยลาวไฟ สองพันยี่สิบสี่ ไปนะเป็นมวยลาวที่ว่ารายการใหญ่ที่สุดในลาวนะตีกันหลายเดือนนะตีคัดเข้ารอบน้องเบียร์ก็สามารถได้แชมป์ในรุ่นน้ำหนักห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม
สหพันธ์มวยลาวก็ ที่เฮ็ดให้เกิดงานนี้ขึ้นมา เริ่ม มา แล้วก็ขอบใจ หลายๆบริษัทที่สนับสนุนมวยลาวเฮาจนอ่า
เช่นเดียวกับทางนั้น น้องโอนะก็ได้แชมป์ในรุ่น
มีการชิงแชมป์กัน แต่มื้อนี้น้องดีใจหลายที่ได้แชมป์เนาะดีใจหลายๆขอบใจผู้ใหญ่ที่
หกสิบห้ากิโลกรัมในมวยลาวไฟ ก็ถ้าติดตามเบิ่งว่า สองนักมวยลาวเฮาเนาะจะเป็นแนวใดเนาะในการชกไฟ
สนับสนุนนักกีฬามวย
ทำอิฐในเวที
I'd like to thank you, the Lao Muay Lao Federation, for supporting and creating this event, especially since the January first,
มวย ระดับโลกถ้า มีน็อกนะอาจจะได้ เงินโบนัส ครั้ง ทำอิฐก็ได้ เนาะ จะได้รับอยู่ที่
January twenty twenty-four.
สาม
Of course, I'd like to thank all our sponsors who also supporting us and, of course, who contributing to the success of this fight.
แสนห้าหมื่น บาท ก็ถือว่า เทียบเป็นเงินลาวเป็นร้อยกว่าล้านกีบ เกือบสองร้อย นะ เป็นอย่าง ที่ว่ารางวัลใหญ่ซะเหลือเกิน
It wouldn't would have not
นะ
done made
เอาใจ ช่วยก็แล้วกันสองนักมวยลาวเฮาน้องโอน้องเบียร์นะชกใน
this round without your support.
ONE ลุมพินี ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นี้เริ่มการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบเก้าโมงศูนย์ เป็นต้นไปก็จะมีการถ่ายทอดสดนะผ่าน YouTube นะ ONE Championship Thailand นะบ่แน่ใจว่าลาวเฮาเบิ่งได้หรือบ่เพิ่นจะมีการถ่ายทอดสดหลายช่องทางกันอยู่เนาะถ้าติดตามกันนะอาจจะมีการอัปเดตให้ตื่มกันแล้วกันนะ